สวัสดีครับ เพจอีสานบ้านเฮาครับ มื้อนี้ก็มาแพ็คของส่งลูกค้าครับ อันนี้ก็ทีมงานเนาะครับ สั่งเพิ่นเย็บแล้วเพิ่นก็แพ็คแพ็คส่งแพ็คของส่งลูกค้า ผู้ใดที่สั่งเข้ามาก็ท่าก่อนเด้อครับ ตัดตามออเดอร์ ช่วงนี้ก็ผ้าเพิ่นทอบ่ทัน ทุนน้อยครับ ค่อยๆเฮ็ดไป ล็อตนี้เพิ่นก็สั่งสามสิบตัวเนาะครับ แต่ว่าผ้าเพิ่นยังมาบ่ทันตัดบ่ทัน เพิ่นก็เลยขอไปก่อน แปดตัว เจ็ดตัว ก็เลยนัดเพิ่นอีกสองมื้ออีก จั่งสิส่งไปใหม่ เสื้อนี่ก็ลายนี่นะครับ มีหลายลายแล้วแต่สิเลือกใส่เอา ผู้หญิงใส่ก็งามครับ ผู้ชายใส่ก็งามก็หล่อ ผู้ใดสนใจสิสั่งตัด ติดต่อมาได้นะครับ เดี๋ยวถิ่มเบอร์โทรถิ่มเพจไว้ใต้คลิปครับ
ปิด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 
มื้อนี้ก็พอส่ำนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวสิลงเรื่อยๆครับ ฝากติดตามเพจหน่อยนะครับ มือใหม่หัดทำครับ สวัสดีครับ